สวัสดีครับ วันนี้คุณก็มาอยู่กับ JozGamingZ ที วีกันนะครับ ผมชื่อโจนะครับ อืม part ที่แล้วนะมันก็ cast ไม่ได้นะเอ้ยไม่ มันไม่มีไมค์นะครับ มันไม่มีไมค์ ready ที่จะดูเล่นเลยครับ เล่นเลย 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 เล่นเลยครับ อ่า โอเค โอเค แล้วก็อันนี้นะครับ อันนี้นะครับ อืม วันนี้เราไม่อันนี้กัน อันไหนวะ ไหนดีวะ อันไหนดีวะ อันนี้ดีกว่า อืม Let's do it. อ่า นี่เจ๋งเจ๋งเจ๋งเป้ง ready มาแล้วครับ เมื่อกี้ผม เอ่อ ไปเปลี่ยนช่องแป๊บนิดนึง เออ ผ่านมาแล้วนะครับ อ่า ใครผ่านนี่ครับถือว่าเทพเลยครับ ขนาดผมผมยังไม่เคยผ่านเลยครับ อืม สนุกนะครับ ยิงยิง อืม โจลองโจลอง อืม อืม อ๋อ ติดอีกแล้ว อืม สนุกดีนะครับ เล่นเกมแบบนี้ <laughs> เกมเด็กๆ ผมก็ เออ มันมีอยู่เห็นมันลื่นดีผมก็แคสดีกว่าครับ มันลื่น <laughs> ผมไม่ตามเทรนเพื่อนเขา ผมว่าถ้าผมจะแคสอันนี้สัก สิบ part ได้ สิบ part ถึงไหม สักห้า part ก็พอเนาะ เออ สิบ part แหละ สิบ part นะ โอเค สิบ part ผม ผม cast เสร็จผมก็ อืม มัน มันอาจจะไม่เสร็จมั้ง อาจจะไป cast เกมอื่นบ้างก็เช่น พี บี ครับ พี บี อ่า แล้วก็มาเล่นนี่กัน ลาวาดีกว่า ท้าทายดี นี่ มาร์คมา ดราก้อน ดราโก ดราโก มาเลย มาเลย โอ้ยกระตุกกระตุก โอ้ยกระตุกกลับไปเนี่ย มัน มันมาได้ไงอ่ะ มันมาได้ไงอ่ะ โอ้ย โดนหมกลูกบอลไปแล้วครับ ผ่านมาอย่างอิสระ เสรี อะไรวะ มันคือรู้อะไร มันคือรู้อะไร อ๋อ ไฟนี่เอง ไฟเอออะไรวะ อะไรวะ อะไรวะ โอ้ย เกือบ เกือบถึงนั้นเลย นี่ เฮ้ย กระตุก กระตุกทำไมวะ อ๋อ ลูกบอล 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 โอ้ย อาจจะตายแบบนี้ก็ได้ โอ้ย ว่าแล้ว โอ้ มาจุดเริ่มต้นเลย เซ็งเลย เซ็งเลย ไม่มี checkpoint อ๋อ มีครับ มีครับ ยิงยิงยิง อืม เล่นไปกวนไปนะครับ ยิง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  อืม อ้า โดดลงไปตายนะครับ Ready Ready ไปเลย Ready Ready go อ่า ยิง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  ยิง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  ผมก็เอ่อจะเข้ากลุ่มกับเอ่อ ดี เค Gamer ที วี อยู่นะครับ แต่มันก็ ยังไม่พร้อมนะครับ ดี เค Gamer ที วี ก็ไปสับกัน ไปไปซับไปสับตะไคร้กันเยอะๆนะครับ ของเขาดีจริงนะครับ อ้าวโดนลงไปตายอีกแล้ว ดี เค Gamer ที วี ก็เพื่อนผมนะครับ เขาชื่อแบงค์นะครับ ส่วนผมนะครับ ผมก็ชื่อโจนะครับ โอ้โห เด็กเรียกกันทั้งโรงเรียนเลยครับ โจ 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 ไม่ได้เรียกทำอะไรครับ เรียก เรียกไถเงินครับ ล้อเล่น เล่นกันต่อเลย ด่านอะไรวะ เออ นี่มาเลยมาเลย โอเค ด่าน อันนี้คืออะไร เห็ดเหรอ เออ น่าเล่นดีว่ะ เห็ดไหม อะไร อะไรวะ Silver Black Peacock แปลว่า เออ นกเพน เอ๊ะ ไม่ใช่นกเพนกวิน มาเลย มาเลย แปลว่าอะไรอะ เฮ้ย น่ากลัวว่ะ อะไรวะ น่ากลัวว่ะ โอ้ย โอ้ย อะไรวะ น่ากลัว โอ้ย อะไรวะ โอ้ย โดนโจมตีซ้ำ โอ้ย อะไรวะ ดูดพลังเหรอ ดูดเลือดเหรอ ตอนนี้เราก็ลองเข้ามาอยู่กับโลกไซเบอร์แล้วนะครับ เป็นโลกไซเบอร์ที่เรา เอ่อ นี่ผ่านแล้วเหรอ อ๋อ เกรด เอ อะไรวะ งง โอ้ น่ากลัว เฮ้ย น่ากลัว น่ากลัว กินแต่เลือด กินอะไรไม่กินครับ โอ้ย ดูดเลือดอีกแล้ว มาซ้ำ โอ้ย โดนดี โดนดูดอีกแล้ว ไม่ตายก็บุญแล้วนะครับ เฮ้ย อะไรวะ นี่ผ่านสักที เกรด B ครับ อ๋อ มันจะเป็นห้อง อ๋อ รู้แล้ว มันเป็นห้อง B ห้อง A แบบนั้นเหรอ เพิ่งรู้นะเนี่ย ขอเช็คเลยครับ ผมไม่มีปืนครับ ไม่มีปืนนะ โอ้ย ตายนะครับ เริ่มใหม่ไหม จะเริ่มใหม่ไหม ถ้าเริ่มใหม่เริ่มใหม่บอกผมนะผมจะลองให้ดูเลย เฮ้ยมามามา มาทำไม คุณมาทำเพื่ออะไร โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนดูดเลือด โดนดูดเลือดนะครับ เออมาข้างบนเนี่ยดี โอ้ยโดนดูดเลือดโดนดูดเลือด อ๋อผมรู้แล้วมันสามารถยิงได้ ยิงแล้วเปลี่ยนทิศทางของการเคลื่อนที่ของมันอ๋อผมรู้แล้ว เพิ่งรู้นั้นเนี่ยไม่มีใครบอกผมเลย อ่าห้องบีผ่านแล้วนะครับ ทีนี้ก็มาห้องซีกันนะครับ มาเลย นี่รู้แล้ว รู้แล้วครับ มาเล่นง่ายเหลือเกินนะเนี่ย ผมรู้แล้วครับ เพิ่งรู้นะไม่มีใครบอกผม ไม่มีใครบอกผมเลยครับ ก็เล่นอยู่คนเดียวใครจะไปบอก เนาะ อะไรวะ ว่าแล้วมันจะโจมตี โจมตีก่อนเลยครับ ไปครับ โอ้ยนี่มัน มันน่าฆ่านะครับ มันต้องเกาะมันได้สุดสิ้น โอ้ย โอ้ อ่าโดนดูดโดนดูด ขึ้นไงวะขึ้นยากกว่าตรงนี้ โอ้ย โอ้ยโดนดูดอีกแล้วเดี๋ยวก็ตายหรอก ตายครับ เออเราจะจบคลิปกันเพียงเท่านี้หรือไม่ หรืออย่างไรหรือเท่าไหร่ อ่า คลิปประมาณสักสิบห้านาทีก็จบเนาะ เราจะบุกนะครับ จะเล่นอย่างรวดเร็วนะครับ อ่าโดนดูดอีกแล้ว ลงมาเฉยยิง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  เล่นมั่วเลยเล่นมั่วเลย อ่า อ๋อตาย ตายตายตาย อ่าตายแล้วนะ เออทำไมตายเยอะจังอ่ะ มันไม่ดีเลยนะ เฮ้ยเจเจเหรอ โอ้ยโดนดูดอีกแล้ว อะไรวะ คลั่งคลั่ง คลั่งคลั่งคลั่ง เอาละครับ การจบคลิปเราก็จะ เราก็จะยืนเป็นเป้านิ่งนะครับ นี่ เอายืนเป้านิ่งยืนเป้านิ่งยิงมา นี่ ยิงมา หล่นที่ตายครับ หล่นที่ตายแล้ว เออตายแล้วนะครับ เออ เราก็จะจบคลิปกันเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยว บอกกันเออบอก เดี๋ยวนะแป๊บแป๊บ อืม อะไรดี เออนี่ อ่ะครับ ก็ขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ